ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงตามปกป้องคุ้มครอง พระพันปีหลวงของเราเนี่ย ให้ขึ้นสู่สวงสวรรค์โดยปลอดภัย นะพวกหนูสามารถอธิษฐานจิตได้ อธิษฐานจิตอ่ะพวกหนูพนมมือขึ้นเลยลูกพนมมือขึ้นหลับตาพนมมือ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้บุญกุศล
โทรศัพท์ก็อยู่นี่
ที่พวกข้าพเจ้าได้ทำมา ตั้งแต่อดีตชาติ จนมาถึงปัจจุบันชาติ จะเป็นบุญกุศลชนิดใดก็แล้วแต่ที่ทางดี ที่พวกข้าพเจ้าได้สั่งสมเอาไว้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายบุญกุศลเหล่านี้ ไปถึง พระพันปีหลวง และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตในสามแดนโลกธาตุแห่งนี้ เป็นที่ตั้ง ขอจงปกปักรักษาและอำนวยอวยพร ตามเสด็จพระองค์ท่านขึ้นสู่สวงสวรรค์โดยปลอดภัยด้วยเถิด สาธุ พวกหนูถือว่าพวกหนูทำคุณให้กับประเทศชาติอีกแบบหนึ่งลูก ทำคุณให้กับสถาบันอีกแบบหนึ่ง เราไม่จำเป็นว่าเราจะเป็นข้าราชบริพารเราไม่จำเป็นว่าเราจะเป็นข้าราชการ เราจะเป็นไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ธรรมดาเป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดาก็ตามแต่ ก็ถือว่าเราอยู่ภายใต้ ร่มพระบารมีของบุพกษัตริย์เรา มิฉะนั้นเราจงสำนึกรักในสถาบันหลัก โดยเฉพาะสถาบันชาติศาสนา และก็สถาบันพระมหากษัตริย์ พวกหนูจงจำเอาใส่ใจไว้ว่าจะจงรักภักดีตลอดชีพ ตลอดชีวิตจะหาไม่ แล้วพวกหนูจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องต่อไป นะ พวกหนูตั้งใจนะลูกตั้งใจ วันนี้เนี่ยพ่อพาพวกหนูทำ พ่อพาพวกหนูทำไม่ได้เพียงเพื่อหวังว่า จะให้ภาพนี้ออกไปแล้วสวยงาม แต่พ่อพาพวกหนูทำเพราะอยากจะปลูกฝังจิตสำนึก ของพวกหนูเอาไว้ว่า พวกหนูคือลูกหลานของคนไทย เป็นลูกหลานที่เกิดภายใต้แผ่นดินไทย และอยู่ภายใต้พระบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ โดยเฉพาะพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน และวันนี้เนี่ย พระพันปีหลวงของพวกเราท่านได้สวรรคต ไปจากพวกเราไป สิ่งเดียวที่พวกเราสามารถทำได้ นั่นก็คือ การแสดงความจงรักภักดี ไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่ การกราบไหว้ การสวดมนต์ การอธิษฐานจิต พวกหนูสามารถทำได้ เพราะนั่นคือ สิ่งเดียว ที่พวกหนูจะต้องมีติดตัวไปตลอดชีวิต นั่นคือความจงรักภักดี ต่อสถาบัน เพราะพวกหนูคือคนไทย เกิดมาใต้แผ่นดินไทย เกิดมาใต้ร่มพระบารมี ของพระมหากษัตริย์ โดยเฉพาะน้องธิดาลาว หนูไม่ใช่คนไทยก็จริง แต่หนูมาอยู่ในแผ่นดินไทย หนูมาอยู่ภายใต้พระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทย หนูก็ต้องแสดงความจงรักภักดีนี้ วันนี้ถือว่าหนูทำได้ดี หนูทำได้ถูกต้อง การที่เราจะแสดงความจงรักภักดีออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ จำเป็นว่าเราจะอยู่ในสถานที่ใด เราอาจจะไม่ใช่ข้าราชบริพารที่ใกล้ชิด เราอาจจะไม่ใช่ข้าราชการที่อยู่ใกล้ชิด เราจะเป็นเพียงแค่ชาวไร่ชาวนา หรือคนธรรมดาก็ตาม เราก็สามารถที่จะแสดงถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันได้ พวกหนูจงจำเอาไว้ว่าจากวันนี้เป็นต้นไป ถ้าหากขาดหลักสามหลักนี้ไปหลักใดหลักหนึ่ง ประเทศไทยเราจะไม่สามารถยืนอยู่ได้ มิฉะนั้นจงช่วยกันทำนุบำรุง สามสถาบันหลักนี้ให้เข้มแข็งและแข็งแรง สามสถาบันหลักนี้จะแข็งแรงได้ก็เกิดขึ้นที่พวกตัวหนู ที่กำลังศึกษา ที่กำลังหาความรู้ พวกหนูจงไปศึกษาว่า ทำไมสามสถาบันหลักนี้จึงสำคัญ ถ้าพวกหนูศึกษาได้ถ่องแท้แล้วพวกหนูจะเข้าใจเองว่าทำไมเราต้องรักษาสามสถาบันหลัก ให้มั่นคงสืบไป ขอบคุณทุกคน